นี่ประวัติความเป็นมาของ Beretta 92 FS Beretta 92 FS คือหนึ่งในปืนพกที่มีชื่อเสียงมากที่สุด ในโลกผลิตโดยบริษัท Beretta จากอิตาลี ซึ่งถือเป็นบริษัทอาวุธที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกก่อตั้งมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ปืนรุ่น 92 FS ได้รับการพัฒนาในช่วงทศวรรษ 1970 และถูกนำไปใช้โดยกองทัพสหรัฐอเมริกาในชื่อ M9 Pistol ในปี คศ 1985 ซึ่งถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ของปืนพกอัตโนมัติสมัยใหม่ การออกแบบและโครงสร้าง Beretta 92 FS มีโครงสร้างแบบ SEMI-AUTOMATIC Pistol ใช้กลไก Short Recoil ที่มีความน่าเชื่อถือสูงตัวปืนถูกออกแบบ ให้มีโครงเหล็ก และลำกล้องยาว 4.9 นิ้วน้ำหนักรวมประมาณ 950 กรัม ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ให้ความสมดุลในการยิงได้ดีจุดเด่นที่สุดคือการดีไซน์สไลด์แบบเปิดด้านบนที่ช่วยลดปัญหาการติดขัดของปลอกกระสุนและทำให้การคัดปลอกเป็นไปอย่างราบรื่น ระบบการทำงานและความปลอดภัย หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ Beretta 92 FS ได้รับความนิยมคือระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนปืนรุ่นนี้มี Manual Safety ที่ทำงานร่วมกับ The Cocker ทำให้สามารถลดนกได้อย่างปลอดภัยเมื่อไม่ต้องการยิงนอกจากนี้ยังมี Firing Pin Block ซึ่งป้องกันการลั่นไกโดยไม่ได้ตั้งใจระบบ Double Action Single Action ของปืนยังช่วยให้ผู้ยิงสามารถเลือกการทำงานได้ตามสถานการณ์ กระสุนและสมรรถนะ Beretta 92 FS ใช้กระสุนขนาด 9x19 mm Parabellum ซึ่งเป็นขนาดกระสุนมาตรฐานของกองทัพ และตำรวจทั่วโลกความจุแมกกาซีน มาตรฐานอยู่ที่ 15 นัด และสามารถเพิ่มเป็น 17 หรือ 18 นัด ในบางรุ่นเสียงตอบรับจากผู้ใช้งานส่วนใหญ่ชื่นชมความแม่นยำ และความนุ่มนวลในการยิง recoil ของปืนถือว่าควบคุมได้ง่ายทำให้แม้แต่มือใหม่ ก็สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ การใช้งานในกองทัพและตำรวจ Beretta 92 FS กลายเป็นอาวุธมาตรฐานของกองทัพสหรัฐอเมริกาในชื่อ M9 มานานกว่า 3 ทศวรรษใช้งานในสงครามต่างๆ เช่นสงครามอ่าวเปอร์เซียสงครามในอัฟกานิสถานและสงครามอิรักนอกจากนี้ยังถูกใช้โดยหน่วยงานตำรวจและกองทัพในกว่า 40 ประเทศทั่วโลกรวมถึงในยุโรปเอเชียและอเมริกาใต้ความทนทานและความน่าเชื่อถือทำให้มันถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในปืนพกที่ดีที่สุดในโลก ความนิยมในตลาดพลเรือน นอกจากการใช้งานในกองทัพและตำรวจแล้ว Beretta 92 FS ยังเป็นที่นิยมอย่างมาก ในตลาดพลเรือนไม่ว่าจะเป็นนักสะสมนักกีฬายิงปืน หรือผู้ที่ต้องการอาวุธป้องกันตัวปืนรุ่นนี้มักถูกยกย่องในด้านดีไซน์ที่สวยงาม และความคลาสสิกอีก ทั้งยังมีการผลิตรุ่นพิเศษ เช่น 92 FS Inox ที่ทำจากสแตนเลสเงางามและรุ่น Compact ที่มีขนาดเล็กลงเพื่อพกพาง่ายขึ้น การปรับแต่งและอุปกรณ์เสริม Beretta 92 FS รองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลายชนิด เช่น ศูนย์เล็งแบบปรับได้เลเซอร์ ช่วยเล็ง และไฟฉายติดปืนมีการผลิตด้ามจับหลายแบบเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของผู้ใช้นอกจากนี้ยังมีชุดปรับแต่งจากผู้ผลิตอิสระที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เช่น สปริงไกเบรกเกอร์ และแมกกาซีนความจุสูง บทบาทในวัฒนธรรมสมัยนิยม Beretta 92 FS ไม่ได้เป็นแค่ปืนพกธรรมดาแต่มันยังกลายเป็นสัญลักษณ์ในโลกภาพยนตร์และเกมเรามักเห็นปืนรุ่นนี้ในภาพยนตร์แอคชั่นฮอลลีวูด เช่น Lethal Weapon Die Hard และ The Matrix รวมถึงในวิดีโอเกมชื่อดังอย่าง Resident Evil และ Call of Duty ซึ่งช่วยสร้างภาพลักษณ์ความเป็นปืนพระเอกที่แข็งแกร่ง